วันนี้เฟรมกะว่าเฟรมจะเบิกสักสามหมื่นที่เด็ดของเราครับน้องๆนี
เบมโบ้แท้
่ ซื้อมาประมาณเท่าไหร่นะสองอย่างก็
เป็นหมื่นอะ
It's keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me, it, it gets me every time.
โอเคทุกคนตอนนี้อย่างที่บอกครับพี่แบงค์นั่งรื้อของอยู่ เย้พี่ชายท่านนั่งถอดล้อให้ครับทุกคนเฮ้ยเจ๋งว่า
อ่าไอ้เหี้ยที่ทำคลิปมาอีกแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะก็วันนี้เรานัดกันไม่ใช่เหรอพี่
ใช่เลยน้องชาย
เออวันนี้นะครับผมผมมีนัดกับพี่แบงค์เว้ยเราจะกำเงินไปทั้งหมดกี่บาทพี่
โหหลายหมื่น
หลายหมื่นก็สามหมื่นอย่างที่บอกครับทุกคนสามหมื่นจบๆใช่ไหมพี่
เออ ใช่
เย้เอาแล้ว
อันนี้สามหมื่นคือภายนอกก็เฉยนะ
เออสามหมื่นภายนอกไม่เป็นไรขอแค่แบบว่าตอนนี้เราปั้นให้มันสวยก่อนเว้ยพี่แล้วเราค่อยว่ากันแล้วตอนนี้เหลืออะไรบ้างเนี่ยพี่เราจะเอาอะไรไปบ้างวันนี้เอาซะทั้งโครงเลยเหรอ
เออ ได้ อะ อันไหน
เนี่ยเอาไปทั้งโครงเลยเหรอ
ไม่โครงเอาไว้นี่แหละไม่เอาไป
อ๋อแล้ววันนี้เราจะไปที่ไหนครับพี่ชาย
เดี๋ยวจะพาไปร้านอะไร
ร้านอะไรเหรอ
เดี๋ยวพาไปทัวร์ร้านอะไรแล้วเดี๋ยวต้องเอาล้อไปใส่
แต่ว่าอะไรชิ้นแรกเราได้แล้วใช่ไหม
อะไรชิ้นแรกเรามีแล้ว
เย้แนะนำครับที่เราได้อะไรไปพี่
อะไรชิ้นแรกก็ชุดเบรกไงบางคนจะชอบบอกว่าพี่เฟรมพวกเบรกแต่งมันไม่ดีนะพี่อ๋ออันนี้เบรกแท้น้องนะ
เด็กแท้เออ
เบรกแท้ไม่ใช่เบรกไอ้กระโปรงหมาไอ้แล้วเจ็ดแปดร้อยไม่ใช่อันนี้หลายพันนะก็เดี๋ยว
เย้ก็สำหรับเบรกนะครับทุกคนอย่างที่บอกคือผมเนี่ยได้เบรกจากพี่ชายนะครับผมเป็นหนึ่งชุดบาทไม่หนึ่งชุดนะครับแต่ว่าหนึ่งชุดเนี่ยถามว่าพี่ชายผมให้ฟรีไหม
ไม่ฟรีครับผมคิดตังค์
ถ้าพี่บอกผมถ้าพี่บอกว่าพี่ให้ฟรีนะผมไม่จ่ายเลยรู้เหลี่ยมไงรู้เหลี่ยมเหลี่ยมเยอะทุกคน
ไม่ฟรีไอ้เหี้ย
ก็ชุดเบรกนะครับผมก็ซื้อต่อพี่แบงค์นะพี่แบงค์ก็ใส่ชุดเบรกอันนี้ก็เท่าไหร่นะพี่อ่าแสนนึงใช่ไหม
ใช่
อืมแม่งพี่ชายผมนี่สุดจริงๆแต่ผมก็สุดกว่าเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมซื้อชุดเบรกราคาเป็นหมื่นคือของแต่งอ่ะพี่พี่ผมอ่ะเขาแนะนำแบบว่าของชิ้นละหมื่นเลยใช่ไหมที่จะมาแต่งคันเนี้ย
โอ้โห ใช่ ใช่ ใช่
อืมแล้ว
แต่คือไม่หรอกก็คือเราแต่งไม่จำเป็นต้องของแท้ก็ได้จริงๆแล้วสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆที่บ้านอ่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือหนึ่งชีวิตเราอ่ะ
อืม ใช่
ก็คิดเอาว่าชีวิตเรามันคุ้มไหมกับเงินแปดเก้าร้อยเออก็ใช้ของดีๆไปอย่างจริงๆแล้วของแท้มันไม่ใช่แบบว่ามึงต้องซื้อเป็นแสนของแท้แบบ
ของแท้ถูกๆก็มีเออราคาก็มี
หมื่นหนึ่งก็มีเอออะไรอย่างเงี้ยแบบหลักพันอะไรเงี้ยเนี่ยปั๊มล่างไอ้ปากข้างก็หกพันเองนั่นแหละ
ว้าว ไม่ค่อยถูก
ใช่แต่ถ้าซื้อของก๊อปเจ็ดร้อยถามว่าต่างกันไหมก็เกือบสิบเท่านะ
เออใช่มันก็ว่างั้นแหละใช่
ใช่นั่นแหละ
โอเคแล้วทีนี้พี่จะไปวันนี้เราจะไปร้านไหนพี่
เดี๋ยวจะพาไปร้านเท่าแก่น้อย
เย็ดเท่าแก่น้อย
ร้านร้านน้องชายพี่อยู่แถวเนี้ย
อ๋อคือของครบเลยใช่ไหม
ก็นาขอกนาคมอะไรมีหมดอะ
อ๋อแล้วครบเออใช่เดี๋ยวผมจะไล่น็อตนคมด้วย
แล้วก็ข้างๆร้านเขาเป็นโรงกลึงเลยแล้วเดี๋ยวเอาพักเท้าไปกลึงเพราะเดี๋ยวเอาพักเท้าไปกลึงให้ด้วย
เอาดูไปกึงด้วย อ๋อบังคับไปกึงด้วยเลยก็คือสามหมื่นนี่อยู่เลยใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่ ไม่น่าจะมีอะไรนะน่าจะครบ
น่าจะครบใช่ไหม
รวมชุดสีด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันที่ร้านอ่าอะไรนะชื่อร้านนะเถ้าแก่น้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูของกันดีกว่านะครับ
เท่าแก่น้อย ที่เราต้องซื้อน่าจะมี
มีอะไรบ้าง
จาน
จานไหนจาน
จานจะเป็นหน้าตาอย่างนี้
เยส
เนี่ยจานอย่างนี้
จานร้อยยี่สิบห้าหรอ
ใช่
มีจานไหนสวยๆไหมพี่แนะนำหน่อย
เขาเรียกว่าจานไส้ทอง
ไหนของร้อยยี่สิบห้านะ
เนี่ยจานไส้ทอง
ไหน
นี่ไงไส้ทอง
อ๋อเนี่ยเขาเรียกว่าไส้ทอง
ใช่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างข้างในเนี่ย
อ๋อแล้วมันเข้ากับรถไหมน่ะ
เข้า
ไม่เหรอ
เขาก็เล่นกันแบบนี้
หรอแล้วนี่
อันนี้เราใช้จานทั่วไปก็พอเอาง่ายวันนี้ชุดเบรกไม่ได้ซื้อเราจะมาไล่ล้อนะคมมึงดูล้อนะคมเนี่ย
กับ โอ้โห แพงไหมอ่ะ
เต็มตู้ ก็ไม่เท่าไหร่
เออ
ก็เดี๋ยวต้องรอเจ้าของร้านมาสักครู่หนึ่งแต่ก่อนที่เจ้าของร้านจะมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูข้างๆเพราะว่าเอาเอาดุมมากึ่งด้วยในเจ้าของร้านครับ
ดูอะไรพี่
นี่อันนี้เอามาทำก็คือเป็นตัวนี้เป็นตัวพักเท้าหลังแล้วก็ใส่อันนี้ แล้วตัวนี้เป็นน็อตโกโลให้มันดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอ่ะเออนั่นแหละเพราะว่าเราอันนี้เป็นของแท้เลยนะเออแล้วก็นี่ ดุม ดุมเอามากึ่ง กึ่งเสร็จปั๊บขึ้นซี่ใหม่แล้วก็ใส่ล้อใหม่นะครับผมก็เดี๋ยว พาเข้าไปดูอะไรเดี๋ยวรอรอเจ้าของร้านมาก่อนแป๊บนึง
มาแล้วน็อตชุดแรกของเรา นี่ของนักคมนะครับ
ใช่
บางคนถามว่าทำไมไม่ไม่ไล่โกโลอีก
นานแพง
มันมันหายากด้วยแล้วก็แพงด้วยนะครับนะ
ไอ้เหี้ยของกูสองเดือนยังมาไม่ครบเลย
แต่ของผมเนี่ยก็คือผมเป็นคนชอบของนักคมอยู่แล้วนะ
แล้วก็เอา น็อตแกนน็อตเพลาหน้าเพลาหลัง
เอาหน้าพลัง
ใช่แกนเลยแล้วก็น็อตด้วยเพลาหน้าเพลาหลัง
ครับผม
นครอุตสาหกรรม
แต่เรียกซะชื่อเต็มเลยนะ
ใช่
เรียกชื่อเต็มด้วย
แล้วก็ชุดหลังชุดเบรกหลัง
หนึ่งชุด
ขามือหลอกมือลิงครบเลย
เออพี่ลืมไปเราลืมบอก
เบาะเดิม
เบาะเดิม
ใช่เขาเรียกเบาะเดิมกันไหมถามดิเบาะเดิม
รถอะไรพี่
ร้อยยี่ห้าบังลม
ร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยว
บอดเดิมดีกว่าพี่
เบาะเดิม
อ้าวทำไมต้องเบาะเดิมอะพี่
เขาเล่นเบาะเดิมกัน
เหรอ
รถกูก็เบาะเดิมแต่สีแดงเอาทีละอย่างก่อนเยอะไปแล้ว
เออเยอะไปละ
ฉีกแม่งรอเลย
ฉีกรอเลยโห
ฉีก นี่ดูความสวยให้ให้คนดูดู
โอ้ยเฮ้ยสวยดีทุกคนนี่น่าจะเข้ากับสีส้มแล้วเนาะพี่เนาะ
เข้าดิ
สีส้มล้อดำ
คือเขาเขาเล่นแบบนี้กันอยู่แล้วเขาเล่นแบบนี้กัน
โคตรเฟี้ยว อืม
นี่เขาเรียกว่าจานไส้ทองแต่ว่าอันนี้อันนี้ของเทียบ
ของแต้ อ้าว
ของเทียบของแท้มีสองหมื่นได้โก้
ได้พี่
ของแท้มีสองหมื่น
โอ้ของให้สองหมื่นอะไรของพี่อ่ะ
แพง ของกูของก๊อป
โอ้ไม่สุดเลยอ่ะเสียโลโก้หมด
กูสั่งแล้วยังไม่มา
อ๋อเอางี้งั้นเดี๋ยวเราใช้นี่ไปก่อนแล้วกัน
เออ แต่เอาอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวรออะไรมาครบเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเอาอะไรบ้างดีกว่าเออ
โอเคแล้วเราจะหมดเงินเท่าไหร่เอางี้ดีกว่า
ใช่ครับผม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็หมดเงินไปแล้วทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมก็ยังไม่เกินงบเพราะว่าวันนี้เราตั้งงบมาทั้งหมด สามหมื่น ใช่ไหมจ๊อบ
ใช่
อ่ะโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปเคลียร์ตรงนู้นต่อใช่ไหมพี่เดี๋ยว
สั่งไม่ได้สอง
ของนี้เอาไว้เอาไว้หรือกลับเลย
ไม่สองทีสองเดือนแล้วไม่กี่
เดี๋ยวพี่เอากลับเลยก็ได้
เอากลับเลยก็ได้ใช่ไหมพี่จัดไปเลยพี่เอา
เฮ้ยขานี่อยู่
เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราเราแยกคุยงานเดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรงดุมกันดีกว่าทุกคนปะ โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่เรานะครับผมได้รอดุมกันเป็นเวลานานมากเลยนะครับเพราะว่าคือว่าเมื่อวานเนื่องจากดุมต้องกึงแล้วก็ล้อมันต้องใช้เวลานานใช่ไหมพี่เออล้อมใช้เวลานานนะครับผมก็จะหาได้นะ
ใช่ มันต้องรอลงกลึงอ่ะ
เออใช่มาเดี๋ยวทีนี้เรามาดูของแต่งกันดีกว่าคนดูที่พี่ได้มานะครับผมก็หลังจากที่ต่อเมื่อวานเมื่อวานเราได้พวกเอ่อพวกจานนะครับเราได้จานเราได้น็อตได้เดิร์ดมาเราก็ใส่แล้วดูดินี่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 ก็ใส่นงใส่น็อตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะแต่ว่า คือสิ่งที่ยังขาดอยู่ก็ยังจะมี arm แต่ว่าโช้คอะโช้คอันนี้เป็นโช้คตัวเก่านะครับนี่โช้คตัวเก่าเลยสำหรับล้อนี่ล้อตอนนี้คือเหมือนกับว่าคือถามว่าถูกใจสีไหมก็ถูกใจนะครับผมน้องๆอะ complain มามากเลยว่าพี่ครับเออเอาคอมเมนต์กับ
คอมเมนต์คอมเมนต์
complain ก็เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน complain คือการด่า
เอาเหรอเออคอมเมนต์อ่ะก็คือคอมเมนต์อยากได้ล้อสีดำแบบว่าอยากจัดดุๆเหมือนพี่แบงค์นะครับผมก็เลยจัดมาให้เลยนี่สีดำแต่ว่ายางเนี่ยผมก็สงสัยด้วยว่ามันใหญ่ไหมคนดูลองดูนะครับยางมันใหญ่ไปปะเพราะว่ายางหน้าใส่อะไรนะสองสองร้อย
อย่างละสองร้อย
สองร้อยยางหลังอะไรวะสอง
สองสองสองห้า
สองสองห้านะครับผมไม่รู้เหมือนกันมันใหญ่ไปหรือเปล่านะเพราะว่าวันนั้นสั่งไปเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะคนดูนะเราไปดูของชิ้นต่อไปนี่ของชิ้นต่อไปก็จะเป็นชุดดำนะครับชุดดำผมเบิกมาใหม่เลยนี่ชุดดำเบิกใหม่หลายชิ้นเลยแต่ว่ายังมาไม่ถึงนะครับมาแค่ประมาณนี้แล้วก็ไม้นะครับไม้น้องๆสงสัยมากเลยว่าพี่ได้ซื้อไม้ใหม่ไหมไม่ซื้อครับคือพี่อ่ะเบิกแค่กระจกเพราะว่ากระจกมันไม่สวยใช่ไหมจ๊อบเออกระจกต้องเบิกใหม่นะครับผมก็ที่เหลือผมเบิกมาหมดแล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณดู <laughs> ดูนี่ดูพี่แบงค์ติดนี่คำเตือนห้ามเติมสารประหลอด <laughs> น้ำมันเครื่อง ถามแม่งเอาอะไรมาติดให้ผมไม่รู้เนี่ยเออ
ไอ้เหี้ยมันต้องติดถังน้ำมัน
เออติดถังน้ำมันแล้วก็ไฟก็เบิกใหม่ครับนี่ไฟเบิกใหม่นะก็
คือจริงๆอ่ะ
เบ็ดเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะ
ชุดเนี้ยเบิกใหม่หมดเลยเพียงแค่ว่าแต่ว่าตัวเนี้ย
ใช่ ตัวไหน
เบิกแค่กรอบเพราะว่าไม้ฟ้ามันไม่ได้เสีย
อืม
แล้วก็ข้างในมันยังดีอยู่เบิกแค่กรอบข้างหน้าแค่กรอบก็ห้าร้อยกว่าแล้ว
เอาให้เอาเอาให้มันใหม่ใช่ไหมพี่ที่เด็ดของเราครับน้องๆนี
ใช่ เบมโบแท้ปักข้างโลโก้แดง
่ แบมโบแท้ปักข้างโลโก้แดงอ่าแล้วก็อะไรอีกนี่นี่เลย
ใช่ แล้วก็ฐานดำ
ฐานดำใช่ไหม
ปั๊มเบมโบฐานดำฝาแอนแท้
เย็ดอันนี้เป็นของ Limited Edition เลยใช่ไหมพี่
ใช่แล้วก็อันนี้สายสายเอินแท้ด้วยนะหัวเอินแท้
คือเป็น ไหนอ๋อสายเอิร์นแท้ด้วยหัวเอิร์นแท้ด้วย
ใช่
เย็ดของชิ้นเนี้ยเป็นของที่แบบ
อืม
สุดสำหรับผมเลยนะเว้ยซื้อมาประมาณเท่าไหร่นะสองอย่างก็
เป็นหมื่นอ่ะ
เป็นหมื่นพี่แบงค์เขาก็
มันมีมันมีสายด้วย
ใช่มันมีสายด้วยพี่แบงค์ก็ขายขายต่อให้ผมเท่าไหร่พี่อันนี้ขายเท่าไหร่แปดพันคือสองอย่างใช่ไหมโอ้ย
แล้วก็น็อตคาลิปเปอร์ แปดพันแปดพัน ได้ ทั้งหมดอะทั้งหมดอะรวม
ทั้งหมดเลย
คาลิปเปอร์น็อตนคมทั้งเซ็ตแล้วก็
อ่า อะไรอีก
ปั๊มแล้วก็ปั๊มบนประมาณแปดพันเบิกใหม่ก็มีหมื่นสอง
เย็ด โหหมื่นสองเหรออ๋ออันนี้หมื่นสองคือไม่รวมปั๊มนะ
เออ เออ แล้วคนดูคนดูรู้ว่าพี่ยังไม่เคยใช้เลยรถยังไม่ได้ขี่เลย
อ่าใช่ไม่ไม่เป็นไรก็คือผมผมก็รู้อยู่แล้วว่าพี่แบบว่าก็ขี่แค่วันนั้นวันเดียวที่เอาอะไรไปหลุดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออนี่นี่แล้วก็อีกเรื่องอีกอันนึงนี่ที่พี่แบงค์ให้เรานี่อันนี้นี่พักเท้าหลังพี่แบงค์ก็ให้เรานะครับผมนะนี่ให้เรา
แต่ยังทำไม่เสร็จ
เออต้องไปอะไรนะต้องไปกึงใช่ไหมพี่
ใช่แล้วก็ต้องทำแล้วก็ต้องยิงทรายใหม่ทำรถ
ต้องไปหลบมันก่อน ทุกคนครับใครอยากดูพี่แบงค์แต่งรถคันนี้เต็มๆแบบว่าทำไปเรื่อยอ่ะแบบเริ่มจากอะไรทำอะไรทำไปเรื่อยแบบอัดเรียวๆเลยอ่ะ
อืม เออ เออ
ถ้าใครอยากดูนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงเท่าไหร่พี่
หมื่น
เออถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์พี่แบงค์จะทำคลิปเรียวให้เลยแบบว่าแต่งรถคันนี้แบบเต็มๆเลยโอเคก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด
ทำเลียวให้เลย ใช่
subscribe ให้พี่แล้วก็พี่แบงค์ด้วยนะครับทุกคนนะก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็จัดของแต่งไปเออแล้วก็ราคา
ใช่ครับ
ราคาทั้งหมดที่ผมซื้อมานะครับผมรอบแรกผมซื้อไป สามพัน สามพันเท่าไหร่จ๊อบสามพันสามพันหนึ่ง
สามพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาไล่ทีเดียวว่าหมดเท่าไหร่ใช่
อะไร อ๋อค่อยมาได้ทีเดียวนะเออโอเคโอเคตามนั้นเพราะว่าเราต้องรอชุดสีอีกนะครับโอเคก็กำเงินสามหมื่นถามว่าพอไหม
ใช่
น่าจะพอ
น่าจะพอน่าจะนะ
ทั้งชุดน่าจะพอ น่าจะ
น่าจะพอ
เออโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
Sky, life, hoy es fiesta.